อ่าเด็กๆคะอ่าเดินมาลูกเดินมา เด็กเดินมาลูก อ่าเด็กเดินมา มาจับมือกันเป็นวงกลมค่ะ มาถึงแล้วจับมือกันเป็นวงกลม ขยับมากลางๆสนามหน่อย ขยับมาเพื่อนๆหน่อยลูก ขยับมา เออ จับมือเป็นวงกลมค่ะ มาเร็ว จับมือเป็นวงกลม จับมือเป็นวงกลมค่ะ เป็นแถวลูก เดินมาเป็นแถว เรียบร้อยหน่อย เรียบร้อยหน่อย อ่าเร็วๆ ถ้าเราทำกิจกรรมเสร็จเร็ว เราจะได้เข้าห้องเร็วนะคะ อ่ะ เข้าแถวนับหนึ่งเข้าแถวตัวตรงตรง อ่ะเร็ว อ่ะเร็วร้อนเพื่อนรู้ว่าร้อน เราร้อนด้วยกัน อ่ะขยายวงออกค่ะ จับมือแล้วขยายวงออก เร็ว อ้าวฮาดีฟกับเตอร์ยังไม่ได้จับเลย อ้าว อ่ะทั้งหมด แถว อ่ะเอามือออกค่ะ เอามือลงค่ะเพิร์ทครับเพิร์ทเข้าแถวลูกเพิร์ทเข้าแถว อ่ะฟังเสียงสัญญาณ ถ้าครูเพื่อนเป่า คืออะไร เปลี่ยนท่านะ เดี๋ยวเราจะวอร์มกันก่อน ซ้อม อ่ะเอามือจับเข่า มือจับเข่าอ่ะหมุนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็เพื่อนเป่า อ่ะเปลี่ยนท่า เอามือกางแขนออกหมุนหนึ่ง สองทำสวยๆนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเป่า เอามือจับเอว มือจับเอว จับเอวก่อนนิ้วจับเอวลูก เอ่อจับปลายหันหน้ามาลูก อ่ะหมุนเอวนับหนึ่งนับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเป่า อ้าวกระโดดตบสิบครั้งนับตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบเป่า หยุด stop อ่ะทีนี้เข้าแถวเรียงหนึ่งตรงมา แถวเดียว แถวเดียว อ่ะน้องดังหันหน้ามาลูก อ่ะหันหน้ามา อ่ะที่เหลือต่อข้างหลังทีมเลยนับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบอ่ะเข้าแถวยืนตรงก่อนนะ เข้าแถวยืนตรงก่อนนะ อ่ะเด็กๆเห็นไหมว่า อันนี้เพื่อนถืออะไรมา รู้จักไหมคะ
รู้จักครับผม
มันคืออะไรคะ เพื่อนถืออะไรมา เขาเเรียกอะไรคะลูก อ่าไม่เป็นไร อันนี้เขาเรียกกรวย พูดตามลูกเหนียว เหนียวมองเพื่อนลูก อ่ะ อันนี้เขาเรียกกรวย กรวย เอาไว้ทำกิจกรรมนะคะ มีหลายสีด้วย นี่สีอะไรคะ
สีเขียว
อ่า สีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไร
สีเขียว
green สี
สีส้ม
ส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
สีส้ม
orange สีส้ม
สีแดง
อ่า red สีแดง
บูสีบูสีฟ้า
blue สีฟ้า
purple สีม่วง
purple สีม่วงและ
yellow สีเหลือง
อ่า yellow สีเหลือง เดี๋ยววันนี้จะให้สลับซิกแซก รู้ว่าร้อน อ่าเอามือถ้าแถวตรง แถวตรง แถวตรงนะคะครูเพื่อนย้ำแล้วนะ อ่าอยากเล่นไหม
มาเล่น
อ่าอยากเล่น ง่ายๆ เราเคยเล่นกันแล้ว ใช่ไหมคะ โอ้ย สั้นไป อ่ะเห็นไหมว่ามันมีกรวยกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกรวย ดูนะคะ อ่ะนักเรียนยืนตรงตรงเส้นขาวก่อน จะได้เห็นทุกคน อ่ะยืนตรงเส้นขาวมาเร็ว จะได้เห็นทุกคน อ่ะยืนตรงเส้นขาวเป็นทางนี้ เออ ครับลูก เออ ไม่เป็นไรหรอก เออ ร้อนเพื่อนก็ร้อนลูก กิจกรรมเราต้องทำอ่ะตรงนะ เด็กๆทุกคนเห็นครูเพื่อนไหมคะ
เห็น
อ่า เห็นนะคะ ดูนะวิธีการเล่น เล่นอย่างนี้ พร้อมไหม
เห็
อ่านักเรียนเห็นเส้นขาวตรงนี้ไหมคะ
น เห็น
อ่า เริ่มจากวิ่ง เออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แค่นี้ ใครเสร็จแล้ว วิ่งไปต่อหลังเพื่อนจนกว่าจะครบ โอเคไหม
โอเค
อ่า ลองซ้อมดู อ่ะมดไอ้พอยน้องพลอยลองมาทำดู ยืนตรงเส้นขาวลูก ดูดูตัวอย่างน้องนะ อ่ะ ยืนตรงนี้ อ่ะพลอยพร้อมไหมคะ อ่ะพลอยฟังเสียงสัญญาณเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนเป่าปี๊ดแล้วค่อยเริ่มวิ่ง โอเคไหมคะ อ่ะ ฟังนะ ไป ดูนะ เออ แล้วก็วิ่ง วิ่งไปต่อข้างหลังเลยค่ะ อ่า โอเค เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ่า พร้อมหรือยัง
พร้อม
อ่า ถ้าพร้อมแล้ว เข้าแถว เข้าแถว อย่าล้ำแนว เดินเรียงกัน อย่ามัวแช่เชือน เดินตามเพื่อนให้ทัน ระวังเดินชนกัน ใาแถวผ่านเข้าแถวทีทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว ตรงตรงตรง แถวตรงตรงตรง อ่าโอเค เพื่อนรู้ว่าร้อนฉะนั้นกิจกรรมนี้จะเสร็จเร็วขึ้นอยู่กับใคร นักเรียนใช่ไหมคะ อ้าวพร้อมยัง พร้อมแล้วฟังเสียงสัญญาณเบส บ้านรอไอ้มาร์ครอก่อนลูก เอาวิ่งกลับไปต่อข้างหลังเลยเอามาร์ค เออเออเก่งมากครับเก่งมากครับ ทีม เออเก่งมากค่ะ น้องดาว เออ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 สลับค่ะไปค่ะอ่ะฮาริส อ่ารีบเอาใหม่ครับฮาริสเอาใหม่ ว่าครูเพื่อนบอกแล้วว่าให้วิ่งสลับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ สลับนะครับโอเคไหมพร้อมไหมพร้อมนะ ไป เออเก่งมากครับเก่งมากนั่นแหละนั่นแหละไปเลยวิ่งกลับไปต่อแถวข้างหลังเลยอ่ะเดี๋ยว เออเออวิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็วเออไปอ่ะ
เพื่อนค่ะหนูรักค่ะ
เดี๋ยวเข้าห้องกันแล้วลูกแป๊บนึงทำกิจกรรมให้ครบก่อน อ้าวมาวิ่ง โอเค
เอ้
เออแหละเก่งมากโมจิเออแหละวิ่งอีกโมจิวิ่ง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 เร็วโมจิวิ่งเร็วเอาพอย
ย มามามา อุ้ยลุนลุน
อาเตอร์ เร็ว
เออจ้าจ้าจ้าลุนลุนลุน
เอาเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว
ลุนลุนลุน
บาสเร็ว
โอ้ ยลุนใหญ่
วิ่งไปต่อลูกวิ่งไปต่ออ่ะอ่ะเพิร์ด อ่ะสปาย อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราสปายแป๊บนึงอ่ะไปแล้ววิ่งไป อ่ะทีนี้ครูเพื่อนจะเป่าลูกหวีดแค่ครั้งเดียว แล้วนักเรียนวิ่งต่อกันเลยนะคะเบฟวิ่งมาร์ควิ่งต่อเลยโอเคไหม เกมไหมคะเด็กๆได้ยินครูเพื่อนไหม อ่าพร้อมไหมคะ อ่าพร้อมแล้วไปต่อเลยต่อเลยต่อเลย เดี๋ยวพี่ต่อเลยเร็ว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 ต่อเลยต่อเลยต่อเลยเหมียวต่อเลยลูกต่อเลยครับต่อเลยต่อเลยเร็ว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  เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเออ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 เอ เร็วหน่อยเร็วเตอร์ต่อเลยครับไม่ต้องรอเสียงนกหวีดของเพื่อนเร็วๆต่อเลยครับเร็วนิ้วเร็วเร็วมาเร็วเออเร็ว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 เว็บหยุดพ่อเว็บพอเออเว็บพอต่อที่โมจิเออเร็ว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  เออ เออ เอาใหม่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 อ่ะขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเร็วขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเร็วขยับขึ้นมาอาร์ตมาหาเพื่อนลูกมา เดินมาเดินมามาวิ่งขยับมาลูก เอาใหม่เอาใหม่เด็กๆฟัง เด็กๆฟังนะคะ อ่ะเมื่อกี้ดีแล้วแต่ขออีกรอบหนึ่งแต่ทีนี้ วิ่งแบบไม่ต้องรอสัญญาณจากครูเพื่อนครูเพื่อนจะบอกแค่ปี๊ดเดียวแล้วเด็กๆวิ่งต่อกันเป็นแถวเลยนะคะ โอเคไหมคะ อ้าวพร้อมไหม พร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง อ่าพร้อมแล้วไป เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเก่งมากเก่งมากเก่งมากไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปเร็ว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 เอาเอาเอา ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ เอาเอาเก็บค่ะเก็บเก็บค่ะต่อไปไม่ทำแบบนี้นะคะ อ่ะ อ่ะพอแล้วพอแล้วอ่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราจะเข้าห้องกันแล้วอยากเข้าหรือยัง อ่ะใครจะช่วยคุณครูเก็บกลวยบ้าง อ่ะเก็บมาเลยช่วยกันเก็บเลยลูก ไม่แย่งกันนะคะไม่แย่งกันไม่แย่งกัน อ่ะไม่แย่งกันเอามาให้ครูเพื่อนเร็วมาให้ครูเพื่อนเร็วเอามาให้เพื่อนเร็ว เอามาให้ครูเพื่อนเร็วเอามาให้ครูเพื่อนเร็ว อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเข้าแถวค่ะเข้าแถวค่ะเข้าแถว เข้าแถว นี่นี่น้องดาวมาเข้าแถวนี้ก่อนลูกมาเข้าแถวนี้ก่อน
ร้อนยัง ยังไง
เออเข้าแถวก่อนลูกเข้าแถวก่อนครับ ค่ะเข้าแถว เข้าแถวจ้าเด็กๆเข้าแถวเร็ว
เข้าแถว
เข้าแถวเข้าแถวอย่าล้ำแนวเดินเรียงกัน อย่ามัวแช่เชือดเดินตามเพื่อนผ่าน ระวังเดินชนกันเข้าแถวผ่านเข้าแถวทีอ่ะก่อนเข้าห้องขอหนึ่งบทเพลง เอาเพลงอะไรดีนกกระยางไหม
นกกระยาง
อ่าถ้านกกระยางทำดีครูเพื่อนให้เข้าห้องเลยแต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่ทำให้ยืนตากแดดอยู่ตรงนี้โอเคไหม เอาขอรอบเดียวพร้อมอ้าวเอามือเท้าเอวไว้มือเท้าเอวไว้อ่ะร้อง ดังๆนกกระยางมันยืนขาถ่านอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา และก็ป้าป้าป้าและก็ป้าป้าป้าโอเคจับมือตัวเองเก่งมาก พร้อมที่จะเข้าห้องหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วทั้งหมดแถว หมดแถว อ่า เราจะต้องเดินเข้าห้องแบบไหน เดินแตกแถวได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อ่า เราจะต้องเดินเป็นระเบียบเรียบร้อย นะคะ พร้อมไหม อ่า พร้อมแล้วคุณพลอยเชิญค่ะลูกไป เดินตามน้องไปเลย ไปเลยค่ะ เดินตามเลยไป
ครูเขาห้องผมไม่มีน้ำนะไม่เอาไม่เอามา
ไปค่ะ มาร์คเดินดีๆครับ ไปค่ะ